คือมันยังหลายกระดอกเนี่ย เอากินมือหลังก็ได้
สน สนเข้ามายังครับ
ต้องของให้กินมือหลัง
ตัวนี้ประมาณจักโลเหรอครับนี่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบลูก
ห้าสิบกิโลโอ้ โลละสองร้อย
สวยสวยสดสด
ซึ่งมีปันพูดแล้ว
โคตรของไป
โอ้สีเนื้อบ้านป่าแซลมอนนะ
เออเนี่ยนะ
ในการครับ
มีทางหมูป่าพร้อมหมูป่าสวย
ปลาก็มี มาขายคู่มือป่ะครับนี่
ไม่ค่ะ
มาแต่วันเสาร์
มาแต่วันเสาร์
เออ
โอ
โดนได้ปลาบุญละจังมาก
้ ตลาดนัดวัดประดูเอาเอาเนื้อมาให้ผมจักโลนะ
เอาโลนึงเนาะนี่
ครับเอา
อยาก สวยของเจ้าเป็นลวกจิ้ม
พูดเลย
โลนึงพอดี
โลหนึ่งพอดีโอ้มันนัดกันไว้
ย้ำมาอีกเอาเลย ย้ำไม่ฟ้อง
แถมไม่พร้อมอ๋อสุดยอดเลย
ปลาบึกธรรมชาติปลาไม่ยาก
ครับ ปลาบึกแท้บึกแท้ครับ
ธรรมดาไม่ได้กินหรอก
มันมาแตะน้ำไหนเนี่ย
เขื่อนเมืองกาญ
เขื่อนเมืองกาญ
เออเขื่อนศรีนครินทร์เมืองกาญ
อ๋อเขื่อนศรีนครินทร์โอ้มาไกลมาไกล
หมูป่าก็มี ปลาบึกก็มี
สุดยอดเลย
ของป่าของป่า
ตลาดนัดวัดประดู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งมาแต่วันเสาร์เนาะ ครับผม
ต้องเห็ดลาบบ่นี่
แมนครับ ลาบปลาบึก
โอ้สุดยอดได้มีดเขา
บ่เข้า
อืม
<laughs> มันเป็นสุดยอดเขาเลยติบ่เข้า
กัดแขวคุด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 อยู่นี่
อิหยังอีกระบอย
โอ้เนื้อมันก็สีส้มๆดีเลยว่ะ
วันนี้
อืม
เบอร์กูเดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยเนาะนี่
บ้านบักม่อน
ดูว่าแบบเออ
อือหือ โอ้ สิ้นใหญ่ๆเลย นี่แหละยามไปลวกมันจั่งบ่แตก ซื้อซ่องบ่าวบอยซอยถี่แต่ว่าเฮ็ดแนวกินแต่ละอย่างมีแต่ซอยห่างทั้งนั้นเลย
ซอยเป็นตะหยานสิ
คือว่าคือบอกค่อยที
เออ
อืม
สุดยอด เป็นแผ่นเป็นแผ่น ที่เหลือนี่แกงใส่หน่อไม้บ่
อิหยัง
อ๋อเป็นจั่งใดล่ะข้อยคือบ่เคยกินว่ะ
โอ้กันทำไม
หน่อไม้คือหน่อคือกอไผ่นี่
ออกไปหมดแล้ว
<laughs> คือลำใหญ่แล้วกินยังกินได้อยู่แม่นบ่
ไม่ ได้แล้วเนาะ
โอ้จัดไปจัดไป
ตุ้มของใหญ่เนาะ
หน่อไม้สดๆจากกอ หน่อไม้กับหน่อคนอันใดใหญ่กว่ากัน
ว้ายหน่อไม้ใหญ่กว่าอยู่
หน่อไม้ใหญ่กว่าอยู่แม่นบ่ <laughs>
ไม่ใหญ่กว่าอยู่
โอ้ต้มน้ำใส่หัวฉิงไคไว้
แม่นครับจะใส่คาพร้อมหอม้
โอ ข่ากับหัวฉิงไค
ลวกเลยครับเด้อลวก
อืม นี่ครับโอ้ขดมะง่อมะง่อง ดับข้าวด้วย
ไข่
ตะไคร้และข่า
อ่า
อื้อหือ เชฟจอยซอยถี่ครับ
ใส่ทีอย่างเดียว
ต้มโดนอยู่ป่ะ
บ่ครับ บ่โดนครับ สะดุ้งสะดุ้งแน่
อืมพ่อลวก
พอลวกๆครับ พอแล้วครับท่านนี้
ๆได้แล้ววะ
ได้การแล้ว
มาเมา
นี่นะครับ
อื้อหือ
แต่ว่าเมื่อนั้นอยู่ว่าไม่เห็นห้อง
อ้า
ว่ามักไป
เป็นปลาหนังเนาะครับหนังก็สิกรึบๆโอ้
กุดๆเลยครับนี่
ได้การขนาดเลย
แล้วมันยำหนังมาหน่อยนะครับ
เอ้ยคือนักเรียนหาแปดหาแปด
โอ้บ่ได้กินข้าวเลยครับ สงสัยสิข้าวเดียวเบิด มากับสายฝนทุกคลิปเลยครับช่วงนี้
เอหาแปดเอหา
ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเด้อ เปล่าเนี่ยครับ
บอกอยู่
มื้อนี้เวียนเนื้อเวียนไขซะก่อนครับอีกสองคลิปเจอกัน ปรุงเครื่องปรุงใส่ครับน้ำซุปลวกปลาครับ
ผมนัวครับ
ผงนัวลงไปครับ มันจังบ่เละนะปรุงได้การเราจะไปหวดใส่เลย
เขาค้นปลามันปลามันจังมาเละ
น้ำปลาครับ ผงนัวและน้ำปลา
ปลาลงไป
โอ้เข้าตาตากล้องแล้วครับจังหวะนี้
ปิดครับปิดเลยบักนาวปิดครับ
เน่า สดแห้งนี่แหละลาบปลาต้องเผ็ดๆสมๆจักหน่อย
หัวงานห้องอยู่
อื้อหือ
ขนจีได้ พริกป่นลงไป
อื้อหือแดงจึ้งครึ่ง
แดงจึงครึ่งเลยบาทพี่น้อง
นี่แหละใช่เลย
ขัวครับ ขัวไม่ไหม้ นั่งตำจนว่าขาลาก
แต่ก็บ่แหลก
มาแหลกครับนี่นะครับมันเป็น เขาไม่ต้องใส่เครื่องครับเขาตำเอา
จังได้ยำกรุบกรับกรุบกรับ
มันจะนี่ยำกุบกับกุบกับ ผักครับผัก
อ๋อสารพัดผักเลยครับ
สารพัดเลยครับ ใบมะกรูดหัวไข่พริก สะระแหน่
หอมบัวหอมป้อม
ต้นหอมบัว ครับ
โอ้กินแตะกับสำนีก็เสียบแล้วนี่ น้ำปรุงเนื้อปลา
ครับเขาปรุงน้ำแล้วเขาก็
ขาวจุนพูน
ลงเลยครับ
อื้อหือ นี่ หยอกหยอกบัดนี้บ่หาแต่คนยาก
บอครับ
จับแกงเลย
คนแบบมันจะแตกครับเนื้อปลามันจะบ่อันนี้ครับ อ่า
ในการแล้วครับ
รายการนะด้วยครับ
โอ้นี่ครับเครื่องที่ตำมา ใส่เกลือลงไปขัวแล้วครับ มีรสมีสาด โอ้สินใหญ่ๆหนาๆเลยครับ
อืม
สินตอนหนาป่าตอนใหญ่ อือหือคลอโรฟิลธรรมชาติครับน้ำใบย่านาง ปลาแดกตอนครับโอ้ขึ้นนงดีแท้
แดกบ้านเฮา
ปลาแดกใส่ได้ทางไหนนี่
แดกอุบลครับ
โอ้ปลาแดกอุบลครับ
แดงม่วงสามสิบครับม่วงสามสิบ
บ้านหนองหลักอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
แดงงูเก้าครับแดงงูเก้า อะไรหัวมาเป็นงานเสาบาสบาย
โอ้ เติมน้ำ
ยอดหมูปลา
เอียงก็เลย
หนานาง
น้ำยานาง คลอโรฟิลธรรมชาติ
ที่แรกว่าจะ
เอาใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบื่อครับ
ไปกับขวด ไปกับขวดเรื่องกับเบียร์ไป
นี่แหละสิอัวตัวคือกันครับหอมดีพร้อม นี่ครับหน่อไม้ครับสดๆจากกอ สดจากกอไม่จากนอ ใส่ผักครับบัดนี้
พี่น้องหลายอยู่ยังนั่งคือ
ผักอีตูผักอีตู และหัวหอมบัวครับ ไม่ว่ามีหอมแดงใส่หอมบัวแทน
ครับลงเลยนี่
อื้อหือ
เออนี่ครับ
มันซ่อนตอนปลาครับ มักเลือกมักเขือ
โอ้โห
โอ้บ่ทันตายปานใดโดดแล้ว
ออกออก
เสียบ
โอ้
เนี่ยเนี่ย
จอดแตะสิโดดไว้
ปลานี่แห้งหลายครับ
อื้อหือ น้ำลายแตก หอมข้าวคั่วบักนาว อื้อหือ สวดสวดพูนพูน
เป็นจึงไดครับแบบนี้ นี่นะครับ
คักอีหลีคักอีหลี
ซอยสดครับ
สุดยอดเลยไอ้ทวนทวนทวนตรวจตรวจนี่ทั้งลาบปลาหมกหน่อไม้ใส่ปลาปลาบึกเมนูปลาบึกครับมื้อนี้ เอ้ายาวๆไอ้ไส้เฮา ลุยเลยครับ เสียบเสียบมันกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้คุยยากดอกปลาต้นปลาเด้
บ่ได้คือ
บักเลือบักเขือเลย
อืม
ยัดบ่เผ็ดใส่พริกผงงอม อื้อหือ
อืม
สุดยอดปะ
คุณคุณคุณอยู่ครับ
อืม โอ้ฝีมือจ้อย
หนังมัน หนังมันใช่ป่ะ
อืม นุ่มดีไหม
กรึบกรับกรึบกรับเลยน้ำปลา
คำยังไงเนี่ย อืม ปลาไปน้ำ โอเค
อืมปลาหมึก ผมก็เคยเห็นเมนูนี่ ธรรมดาหมกหมกเส้เส้หมูมันบ่เส้หมูสามสันบ่
ปลาหมก นะ
อืม มันนี่เจอปลาสามสัน
ปลาหมึก
อืม
หอม
อาทิตย์ต่ำ
หอม หอมกว่า
มามาเอาหมกว่ะ อาจสิบ่เหนียวนึบคือยังเขาเบื่อแต่ว่ากับกับคนอยู่กับคนอยู่
แม่ โอ้โห
คนเพื่อน
แล้วก็เบียร์นี่เหนียวเลยอ่ะ
อยู่ก็ได้พักกูเลยทั้ง ยืนบูม
ไม่กลับมาก็ขบหวาน
เขาไปปลาเองเงินบ่
เนี่ย
หมดปลามากนะ
โอ้เป็นแต่ปากต้องแทนเนาะบัดนี้
อืมบ่ต้องเป่าใส่โหลดก้นหอมหมดละ ที่เด็ดอยู่แล้ว โหลดตอนป่าแต่ละตอนนี่โอ้ยโคตรได้ใจเลย
บอกก่อน
บ่เห็นพร้อมที่ตอนเทเนี่ยแม่มันนี่ให้ขึ้นบาดนี่ คักอยู่
บอกใครหู
อื้อหือ
เขาบอกโบเพชรไปหาหมอเด้อ
หน่วยตามพร้อม
ยอดยอด ไปนู่นน่ะ อืม
แล้วกันเนี่ย
ไม่ก็บ่ได้ประเด็นดิดินมากก็ติดมือดีกับเขา
ไปเล่นดินมา
โอ้เข้ามาหันลึกเลยวะ
ก่อยคือบาดห้องเพลงบัวแดงเนาะโอ้ยที่เขา
เนี่ยมึงเด่งดีมึงเด่งเนี่ยมึงเด่งดี
จุ๊บจุ๊บเลย
อืม
เฮ็ดป่าจุ่มเลยแซ่บเฮ็ด เอียงก็ พัดชาพัดเชยแซ่บ
โอ้ยนี่มึงเป็นกองป่าเด้อนี่กองถิงเด้อ
คาคาคา
คา
คนนี้คนมีคา
คงคา
หรือเจอคนหรือเจอเป็นคนดี คนมีดีป่ะท่าน
แล้วเกิดกล้ามดีอยู่
ทำดีต่อไป
ดีแท้พ่อม
ดีแท้ว่ามันดีปอบ
บอกซื้อแบรนด์นะแบรนด์นะ สร้อยสีดีดอง
โฆษณาเนี่ยโฆษณาเนี่ย
เออ
สร้อยทีดี
บอยกำดี
บอยทำดี
กดมักเลยตอนปลายจอยนี่ เด็ดดีเด็ด
ซอยที
เนี่ยใส่หน่อย
ไม่มันหันมันจะเสือเนาะ
โอ้
สะใจเนาะอืม นี่ง่อยตามอีก ทั้งลูกวันทั้งลูกดวดเลย
ตอนปลานี่ ตอนละคำตอนละคำตอนละคำเลยนะ
อันนั้นตอนละค่ำ อันนี้คนละตอน
<laughs>
สาใจดีเลยคุณนะตอนเดียวเอง
อืม
เดี๋ยวนี้ไอ้จอยสดชั่วครับคำละคำคำคำละตอนเลยครับ
คำนี้เลยนะ
คือกินบ่ได้หรอกครับเนี่ย
เอาเนื้อมันแน่นดีเนาะขนาดเท่าต้มเท่าขัวหน่อยเราเฮ็ดตั้งโดนกันยัง
บ่มีเละปลาหมึกเอ้ยบ่มีบ่มีเละ
มันมีเละเลยยังแน่นที่เรา
อืม แล้วปลานี้คือปลาปลาดุไปแล้ว
เรียบร้อย
ไปหาหมองเก่า ไง
ปลาดุนี่ เอาเงี้ยปลาดุปลาดุกับแซ่บเลย
มา
เนี่ยมันคล้ายๆกัน เอ้ย หนังมันเนี่ยมันมันออกคล้ายๆกัน ไปกินดู
แต่น้ำมันข้าว
ไปกินดูบ้านหมู่หรอวะแต่ว่าหมู่กลับมาได้แล้วสู่เพิ่งโด่งนะ
กินอยู่ไหนครับ ไปกินอยู่บ้านหมู่ข้างในครับ
เดี๋ยวบงเหรอ
อ๋อบนมาครับตัวนี้โอ้
มา
บ้านน้องหลัก
มาบ่บ่ บนมันมังหลักส่วนนี้บนมังหลัก
คุมเล่าผู้เดียวไหม เอาแล้วบ้านเดียวกันเถียงกันแล้ว สูตรบ้านนี้เป็นโบแมนดิ
บ่แม่นบ่แม่นคนมันรักกันบ่แม่นบ่เคยได้กิน
โอ้ยสาใจถือใจสายเพชรครับ เดี๋ยวตัดเอา
อีกหน่อยนึงหันกับพ่อแห้งเลยยังมี
อื้อหือ
พี่ผงอีกนี่โอ้
มาทั้งลูกโดดทั้งลูกบานเลยเนี่ย
มาบ่อยแล้วสุดยอดอีหลี
ไอ้ลืมหมองเดียว ลืมใจดู
โห ไม่มีว่ะ
อ่าบ่ต้องลืมของแท้
เอาให้
หายแล้ว
มาจากมาจากมาน้ำกันได้ยังนี่
เอาบทสองตอนรถ
โอ้ยมันจะบ่ไหว
มั่งยำปลาแล้ว น้ำด้านนั่งอยู่
อืม มันยอดยอด
เป็นปัญญูมากแล้ว ตัวละหาสิบหาโลหาสิบหาสิบหาโลขนาดเราใจขนาดนั้น
เออ
ที่แรกมือเหนียวสิบ่ไทยได้เห็น
นะ
พดบ่ได้ได้เห็นปลาแล้วโอ้ ของซ่อนหลาย
ต้องขึ้นกระบาดเยอะ
เออ เลยอ่ะเอาสักน้อยสักต่อไป เลยเลยมาลาบเลยครับ เอื้อนลาบบ่บุเอื้อนก้อยบ่ตอนใหญ่ปานนี้
ก่อย
อืม
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยเลย
ใส่โชะ
อ๋อมีคนสงสัยหลายคนเห็นคนถกเถียงกัน ลาบบ่ก้อยต่างหลังเลย ในความเข้าใจของมุเจ้า
ลาบคือล้อดิ้งเนาะก่อยก่อย
อืม เรียบร้อย
สิอิ่มบ่ล่ะดู แต่ความเข้าใจของข่อยเด้อ
อืม
ลาบนี่คือมันตอนใหม่ฟักเอา ก้อยคือชิ้นใหญ่บ่ว่าสิดิบหรือสุกก็ช่าง
แม่นก้อยเออเพื่อนก้อย
อันตอนใหญ่ๆเอิ้นก้อยเบิด เนาะอืม
สามสี่ค่ำหนึ่งก็เต็มแล้วได้เนี่ย
ไปแล้วก็ใส่ยาน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวความเรากินก้อนหมูแล้ว
เรียบร้อยแล้วหูทุกคำแล้ว
อืมได้อยู่
เดี๋ยวมีผักประกอบเดี๋ยวมีคลิปประกอบ
เออ
ตำหอย
ตอบเนี่ย ของจริงเลย
ล้มปากบ่เลย
สีเขาว่าหมดไรแล้วกินคุยก็กินเขาเนี่ย
กินได้ดอกหมดแล้ว
อืม กล้องเขาหน่อยกล้องเขาหน่อยขาไอ้เด้
กูต้มน้ำใหม่เคลื่อนไหวกูว่า
เออหน่าใส่แต่ว่า
ตัวนี้กำลังมีมีมีอันนี้
ยงยำยำเพียบเลย ยำก็มี
ปลาก็มี
ปลาเผาก็มา
ปู
อาหารเกิด
เอ็ด
เฮ้ยเพื่อนอาบน้ำมันอยากมันบรอ
นะ
อืม
ไม่เพื่อนเขาคลิป
อ๋อไม่ได้บอกเขา
ไม่เพื่อนเขาคลิปไม่เพื่อนเขาคลิปแล้วมู
อืม
คลิปนี้ก็เด็ดเด็ดเสียบๆอีกคลิปหนึ่งครับผมสุดยอดฝีมือเลยทั้งไอ้หน่อยทั้งไอ้จอยเลยไอ้หน่อยซ้อยทีไอ้จอยซ้อยที
อืม
มื้อนี้ว่าบ่อยซ้อยทีมาเป็นผู้ซิมมือซื้อ เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อ ทั้งเพจ Facebook บ่าวบอยซ้อยที ช่อง YouTube บ่าวบอยซ้อยทีแล้วก็ TikTok บ่าวบอยซ้อยทีซื้อเดียวกันเมื่อครับ
ก็อีกทีอย่างเดียวครับผม
ซ้อยทีอย่างเดียวแต่ว่าเห็นแนวกินไม่ได้ซ้อยอย่าง
แต่ว่าเฮ็ดแล้วกินห่างครับ
อ่า
เอามาพบพอกันไหมคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวจะหาแนวกินแซ่บๆมาฝากมาตอนนี้ก็คลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนสวัสดีครับ
เออ
ครับ